ถ้ายึดตามการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับถึงที่มาของปลาหมอคางดำปรากฏว่าถ้าไปดูที่คำร้องเรียนครับมีการร้องเรียนว่าเจอปลาหมอคางดำครั้งแรกๆตั้งแต่ปี 2555 นะครับแล้วก็เขียนเอาไว้ครับว่าพื้นที่แรกที่เจอการระบาดอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อค้นหาที่มาของปลาหมอคางดำว่ามาจากไหนเราจะค้นหาจุดตั้งต้นนั่นจากรายงานชิ้นนี้ครับ
12 ปีก่อนนากุ้งแห่งนี้เคยจับปลาหมอคางดำได้ และเป็นหนึ่งในแปลงนากุ้งแรกๆที่ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าจับปลาชนิดหนึ่งได้
ทางมันดำ
และในขณะนั้นไม่มีใครรู้จัก
แต่ถามว่าจะทำเมนูในร้านเนี่ยมันไม่พอไงมันไม่ได้เยอะ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปกว่า 10 ปี แปลงนากุ้งที่นี่ยังคงจับปลาหมอคางดำได้แบบเดิม
มัน
แต่มีจำนวนมากขึ้น
เพราะตรงนู้นฝั่งนู้น
และขนาดของปลามีตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
กดตะแบนเนี่ยได้ตัวเล็ก หมู่ 5 ตำบลแพรกหนำแดงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามก่อน นะเจอในวังกุ้งเวลาเราเปิดกุ้งออกมาเนี่ย เราก็เจอปลาตัวมันเงาเงาว่าปลาอะไรมันคล้ายปลานิลคล้ายปลาหมอเทศนั่นแหละแต่หน้ามันโหนกกว่า แล้วก้างแข็งกว่าแล้วเกล็ดเงากว่า เราไม่รู้ว่าปลาอะไรเลย แล้ว เราก็คิดว่าไม่กี่วันมันก็หมด เราไม่คิดอยู่ๆมา พออยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะปลาหมอเทศเริ่มหายนะปลาที่ใกล้เคียงกับเขาเป็นพันธุ์ปลาหมอเทศนะมันก็เริ่มหายเริ่มหายเริ่มลดลงไอ้นี่ก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ไม่ใช่จับได้แค่แปลงนากุ้งในหมู่ที่ 4 ตำบลแพรกหนามแดง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม แต่จุดนี้คือประตูปิดเปิดระบายน้ำเข้าบ่อกุ้ง เชื่อมติดกับคลองธรรมชาติที่มีชื่อว่าคลองผีหลอก เมื่อปี 2555 เรื่องเล่าจากชาวบ้านบอกว่า พวกเขาเคยทอดแหเพื่อจับปลา แต่สิ่งที่ได้คือปลาหมอคางดำ
มันมี 3-4 คลองบริเวณนี้จังหวัดนี้คลองเยอะมากที่สุดเลย นะ200-300 คลองสายน้ำมันไม่ใช่ปากกาขีดแล้วหยุดมันน้ำไหลไปถึงไหนปลาไปถึงนั่นแหละ จากจุดบ้านผมเนี่ยอยู่ท่าทางตรงเนี่ยไม่เกิน3 กิโล
ThaiPBS ตรวจสอบด้วยภาพมุมสูงเพื่อดูภูมิประเทศในแถบตำบลยี่สารอำเภออัมพวา พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในแถบนี้เป็นพื้นที่ธรรมชาติมีนากุ้ง ฟาร์มเลี้ยงหอย บ่อปลากระพง และมีคลองสายหลัก3แห่ง เชื่อมพื้นที่นากุ้ง และบ่อเลี้ยงปลาของเกษตรกร คลองทั้ง3แห่งมีจุดที่ผ่านศูนย์วิจัยสัตว์น้ำเค็มยี่สาร จากภาพคือแนวเขตน้ำและต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุม คลองสายแรกคือคลองดอนจันทร์คลองสายนี้ผ่านบริเวณด้านหลังของบริษัท มีการปรับปรุงพื้นที่เป็นโรงเรือนมีขนาดเล็กและขนาดกลาง คลองอีกสายที่เชื่อมต่อมาจากคลองดอนจันทร์คือคลองหลวง คลองสายนี้อยู่ใกล้กับโรงเรือนขนาดใหญ่ด้านข้างบริษัท สามารถเชื่อมต่อไปที่คลองบางยาว ซึ่งติดกับโรงเรือนขนาดเล็ก ชาวบ้านเล่าว่าในอดีตพบปลาหมอคางดำไม่มากนักตามลำคลองทั้ง3สาย แต่วันนี้กลับพบจำนวนเพิ่มมากขึ้น เรื่องเล่าจากชาวบ้านได้รับการยืนยันจากการทดลองทอดแห และทันทีที่แหขึ้นมาจากน้ำก็พบปลาหมอคางดำขนาด3นิ้วติดแหขึ้นมาด้วย และอยู่ในวัยขยายพันธุ์ได้ เมื่อถอดรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ระบุย้อนไปเมื่อปี 2549 คณะกรรมการว่าด้วยความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพกรมประมง อนุญาตให้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดหรือ CPF นำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลแบบมีเงื่อนไข แต่ขณะนั้นนำเข้าไม่ได้ เพราะต้นทางมีปัญหาเรื่องการรวบรวมปริมาณปลา แต่ต่อมาในปี 2553 บริษัท CPF ขออนุญาตนำเข้าปลาหมอคางดำอีกครั้ง คณะกรรมการอนุญาตและกำหนดเงื่อนไขการนำเข้าจำนวน 2,000 ตัว เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 มีศูนย์ทดลองอยู่ที่ตำบลยี่สาร จังหวัดสมุทรสงคราม
ชนิดนะครับ เมื่อวานผมก็ไป
อธิบดีกรมประมงให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันว่า
กินมา 3ชนิด ก็มี
มีบริษัทเอกชนเพียงรายเดียวเท่านั้น
ปลาเนี่ย
ยื่นขอการนำเข้ามาเพื่อทดลองวิจัย ยังมีรายงานอีกหนึ่งฉบับ ระบุถึงการวิเคราะห์เส้นทางการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในเขตพื้นที่ชายฝั่งของไทย จากโครงสร้างพันธุกรรมของประชากรปลาหมอคางดำกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกรมประมง พบข้อมูลซึ่งสรุปเป็นข้อสังเกตว่าเส้นทางการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในเขตพื้นที่ชายฝั่งของไทย โดยเปรียบเทียบจากลักษณะโครงสร้างพันธุกรรมของกลุ่มประชากรที่พบแพร่ระบาดในเขตพื้นที่ชายฝั่ง 6 จังหวัด พบว่าประชากรปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดในเขตพื้นที่ชายฝั่งของไทยมีแหล่งที่มาร่วมกัน อิทธิพลเอี่ยมเชย ThaiPBS รายงาน